พบกันอีกแล้วครับพี่น้องทุกท่านอุกฤษฏ์ ทรัพย์มี สวัสดีครับผมนะฮะวันนี้ก็มีเรื่องราวมาพูดคุย นะครับแบ่งปัน ว่าด้วยเรื่องของการ ทำไม้บอนไซอีกแล้วนะฮะ วันนี้ก็จะ พูดถึง นะครับไม้ ที่ผมไปขุดมาในช่วงที่เริ่มทำ บอนไซใหม่ๆนะครับ เป็นไม้ขุดล้อม นะครับมีลักษณะ ผมว่ามีต้นเดียวในโลก <laughs> เพราะว่ามันเป็นต้นเดียวจริงๆนะฮะ คือไม้ต้นนี้นะครับไปขุดล้อมมาที่ โรงงานร้างแห่งหนึ่ง นะครับในช่วงที่ผม เริ่มหัดเล่นบอนไซในช่วงแรกๆเมื่อ ช่วงเดือน มีนาเมษา พฤษภา ช่วงเนี้ยหน้าแล้งของปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ตอนนั้นก็ ต้องเล่าให้ฟังก่อนนะว่าเริ่มมาจาก การทำบอนไซมะพร้าวแล้วก็ ไหลมาเป็นเรื่องต้นไม้ นะครับ ต้นนี้มันคือต้นมะขามเทศ ผมเคยแบ่งปันไปแล้วล่ะครับนานแล้วตั้งแต่ตอนที่เอามาใหม่ๆ กายภาพตอนนี้ มาถึงวันนี้ นะครับเป็นช่วงปลายปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก นับอายุเขาแล้วก็ หกสี่ทั้งปีหกห้าทั้งปี นี่ก็จะสิ้นปีหกหกก็ สามปี เกือบสามปีเต็ม กายภาพเปลี่ยนแปลง ไปเยอะพอสมควร ไปเดี๋ยวผมพามาดูนะครับพี่น้องทุกท่าน ไปครับ นี่แหละครับพี่น้องทุกท่านคือกายภาพภาพรวมของ เจ้ามะขามเทศขุดล้อมต้นนี้นะฮะ ในมุมภาพก็อาจจะดูย้อนแสงนิดนึงนะครับนะครับเพราะว่าที่ตั้งไม้มันอยู่ตรงนี้ นะครับผมจัดวางปลูกลงใน กระถางปูนซีเมนต์นะครับขนาดความกว้าง แปดสิบเซนติเมตรนะครับผมวางหน้าไม้ไว้ลักษณะแบบนี้ ถ้าพี่น้องสังเกตรูปร่างโครงสร้างของเขาจะเห็นว่า มี โครงสร้างเดิมนะครับ คือตรงจุดนี้นะครับเนี่ยไหลขึ้นมานี่เป็น ซากนะครับ ติดมาโดยธรรมชาติแล้วบริเวณโคน นะครับ บริเวณโคนไม้เนี่ย เป็นซากไม้ทั้งหมดนะครับ แล้วกิ่งที่ โน้มเอียงนี่คือกิ่งจุดนี้นะครับ เอียงมานี่ อันนี้คือเป็นกิ่งเดิมที่ ติดมากับลำต้น ส่วนบริเวณตรงจุดนี้นี่ที่ปลายนิ้วผมชี้ตรงเนี้ย นะครับ เป็น จุดที่ผมตัดตอนแรกมีกิ่งกระโดงขนาดใหญ่นะครับ ชี้โดขึ้นไป ผมก็ทำการตัดบริเวณตรงจุดนี้ ตอนแรกแตกออกมาเยอะแยะมากมายครับ กิ่ง ก็เลยเลือกไว้สองกิ่ง เลี้ยงกิ่งนี้ไว้นะครับ แล้วก็กิ่งนี้ คือเลี้ยงสองกิ่งนี้เพิ่มเติมขึ้นมา กายภาพ เนี่ยสามปีเกือบสามปีเต็ม นะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ ก็ ทอดกิ่งขึ้นไป ผมเพิ่งริดใบออกนะครับ เพื่อว่าจะทำการเข้าลวดเขา นะครับ เพื่อ ดัดทิศทางกิ่ง มะขามเทศนะครับ เป็นไม้ที่ ค่อนข้างที่จะสร้างยากนิดนึงนะครับ เพราะว่าเป็นไม้ตาสลับ นะครับ เป็นไม้ตาสลับ เป็นที่นิยมกันหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับ แต่ผมมองว่าเวลาเขาแตกใบออกมาใหม่เนี่ยสวยมากเลย เหมือนปีกผีเสื้อยังไงก็ไม่รู้ นะฮะ แล้วก็ เป็นไม้ตาสลับ กิ่งค่อนข้างที่จะ เปราะนิดนึง นะครับ ถ้าเข้าลวดก็ต้องเข้าในจังหวะที่กิ่งอ่อนๆ ถ้ากิ่งแข็งแล้ว บิดดัดอาจจะแตกหักได้เลยทีเดียวประมาณนี้นะครับ จากประสบการณ์ที่ผมเคยทำมา แล้วเดี๋ยวผมพาไปดู ใกล้ๆนะครับ ตอนนี้คือยังไม่ได้เข้าลวด เดี๋ยวผมพาไปดูกายภาพภาพรวม ใกล้กว่านี้อีกนิดนึงนะครับ พี่น้องทุกท่าน อ่ะ ขยับเข้ามาใกล้อีกนิดนึงนะ ให้พี่น้องดู บริเวณ โคนรากของเขาจะเห็นว่า ความผุติดซากมานี่มโหฬารเลยทีเดียว แล้วไม้ ติดซากแบบนี้นะครับ ต้องบอกว่า เส้นสายน้ำเลี้ยงของเขานี่สำคัญเลยทีเดียว อย่างจุดเนี้ยเป็นเส้น ลำเลียงอาหารรากเส้นนี้ นะครับ ตอนแรก ที่ได้มาเนี่ยมีรากออกมาเส้นเล็กๆอย่างเนี้ย เนี่ยครับ แล้วพอปลูกลงไป โตขึ้นเลยครับเนี่ยเท่านิ้วชี้ เนี่ยโตขึ้นมากเลย ลวดอลูมิเนียมผมรัดซากติดไว้ก่อน อันนี้ผมทา เหมือนแชลกเคลือบไม้ไว้ในเบื้องต้น ยังไม่ได้ทาน้ำยาทาซาก นี่ ผมใส่แท็กเข้าไว้นะครับ มะขามเทศติดซากไม้ขุด เดือนห้าพฤษภา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วัสดุแท็กก็ทำจาก กระป๋องเครื่องดื่ม น้ำอัดลม นี่ตรงนี้ นะครับที่แตกออกมา ตอนแรกตรงนี้บริเวณตรงจุดนี้นะครับ เป็นผิวธรรมชาติที่ไม่ได้มีแตกออกอย่างนี้นะฮะ วันเวลาผ่านไปโดนแดดโดนฝน เขาเหมือนกับแตกออกกลายเป็นซากไปอีก นี่ นี่คือซากไม้เดิมเขา อันนี้คือสภาพที่ปลวกกินนะครับ ตอนแรกเนี่ย ปลวกกิน อันนี้ด้านหลัง เดี๋ยวคงต้องเปลี่ยนวัสดุปลูกในลำดับต่อไป สังเกตตรงนี้ ไส้เดือนแน่นอน เนี่ยครับ ผุ นี่ครับ ติดซากมาถึงด้านหลังเลย นี่ก็ติดซาก ตอนแรกกิ่งนี้นะครับ ผมตัดไว้เท่านี้ แตกออก เหลือเท่านี้ มานี่ เข้าลวดกิ่ง เหลือกิ่งไว้ประมาณนี้ อันนี้ผมให้เป็นกิ่งหลัง นะครับ นี่ กลายเป็นซากใหม่ไปเลย การที่จะ เลือกรากตัดรากหรืออะไรอย่างนี้ โอ้โห ต้อง พิถีพิถันอย่างดีแล้วครับว่า เส้นสายน้ำเลี้ยงเขามาทางไหน นี่คือซากธรรมชาติ ที่เกิดขึ้น ไอ้ตรงนี้ จุดนี้ที่ผมตัดนะครับ ผมก็ มีแต่งนิดนึง เพราะว่าตอนนั้น โดนฝนโดนอะไรบ้าง มันก็มีผุไปบ้าง <coughs> ผมก็มีตัดออกมี สิ่วกัดออกบ้างอะไรประมาณนี้ เหลือไว้ประมาณนี้ เดี๋ยวหาน้ำยาทาซากมาทาพวกซากทั้งหมด ทำความสะอาดให้เรียบร้อย นี่แหละครับคือ ภาพรวมของเจ้า มะขามเทศติดซากต้นนี้ กายภาพภาพรวมสามปี ก็ต้องอาศัย เรื่องกิ่งก็ต้องออกแนว เขาเรียกว่าอะไรล่ะ ดัดดิกด็อกแล้วกันนะฮะ ไม่ใช่เป็นทรงมาตรฐาน นะครับ ตัดทดเข้าบ้างเพื่อให้แตกอะไรประมาณนี้ ไม้ตาสลับ นะครับ อ่ะ ไหนๆแล้วก็มาถึง ไม้ขุดล้อมเช่นเดียวกันดีกว่า พฤษภาหนึ่งพฤษภาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่จำได้แม่นครับต้นนี้ มะพร้าวขุด นะครับ อย่างใหญ่ใหญ่บึ้ม นี่ครับ ก็สร้างลำต้นมาเป็นลำดับ อย่างยาวเลยครับนี่ ยังไม่เน้นเรื่องทำให้ก้านทางสั้น นะครับ ขึ้นไปนู่น ตรงนี้ก็เดี๋ยวค่อย ขีดเปิดเป็นลำดับ ใกล้ได้เวลาแล้วครับนี่ ใกล้ละใกล้ละ โผล่ออกมาแล้วเดี๋ยวต้อง ขีดเปิดเป็นลำดับ แล้วก็แหวกเขาออก ตั้งแต่พฤษภา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้เท่านี้ครับโดยประมาณนะครับที่สร้างลำต้นเขาตั้งแต่ขุดมา ได้เท่านี้เอง จากจุดนี้มาถึงจุดนี้ ตอนแรกเขามาใหญ่อย่างนี้เลยแล้วก็ค่อยๆทำได้เท่านี้ เดี๋ยวก็ตัดปื๊ดสร้างลำต้นต่อไป นี่ อ่ะแถมแถม มีตะโก หนูใบกลมอยู่ต้นหนึ่ง แอบตอนไว้ออกรากแล้วนะครับสังเกตดูดี รากเขาจะเป็นสีดำนะ นี่นี่นี่ออกแล้วนี่ วันก่อนมาดูตรงนี้มีสีขาวแต่กลืนเป็นสีดำไปแล้ว ตะโกหนูตะโกหนู โตช้าว่างั้นเดี๋ยว หาวิธี เสกกิ่งประมาณนั้นสำหรับเรื่องตะโก มะขามแคระ แอบตอนไว้ นู่น โกฮาวายนะครับที่ตอนไว้ ออกรากแล้ว ตุ้มบนก็ขาวโพลนไปเลยทีเดียวครับรากเขา เดี๋ยวก็ได้เวลาตัดมาชำ อ่ะแถม มะพร้าวบอนไซโคนคู่ อ่ะนี่แหละครับพี่น้องทุกท่านถือว่าเป็นการ update ไม้ที่เลี้ยงไว้ให้พี่น้องได้รับชมแบ่งปัน ว่าด้วยเรื่องของการทำไม้บอนไซ สร้างไม้สวยๆไปด้วยกันนะครับพี่น้องทุกท่านเอาละอุกิจก็ขอจบเรื่องราวแบ่งปัน ลงไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับมีเรื่องราวอัปเดตใด จะนำเสนอในโอกาสต่อไป ท้ายนี้อุกิจเอ่ยคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับผม